สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ หลังจากที่อาจารย์วิษณุเครืองาม ได้ออกมา แถลงข่าวได้ออกมาอธิบายเรื่องราวของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊ก ดูแล้วมันก็ได้จบ จบกันได้ด้วยดีนะครับ ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีความผิดอะไรในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจารย์วิษณุก็มาไล่ยาวเลย ปรากฏว่า มีคนคนหนึ่งนะครับไม่พอใจ <coughs> ที่บิ๊ก ต่อได้กลับมา เป็นผบ.คนคนนั้นก็คือทนายตั้มครับ
พูดง่ายครับ คนเป็นหัวหน้ารัฐบาลแล้วคุมคุมตลอด้วยนะครับ พูดอย่างเงี้ยง่ายมากนะอ่ะผมถามจริงๆเหอะนะผมไปแจ้งความที่สน.เตาปูนนะครับ ว่าผบตรกับภรรยาเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเนี่ยนะผู้ใต้บังคับบัญชาเขาทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ ที่เอ่อจะดำเนินคดีเขาอ่ะคิดว่าตำรวจเหล่านี้จะกล้าดำเนินคดีกับผบตรหรือภรรยาผบตรหรอ นะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยงานราชการนะครับ ยิ่งเป็นสตชซึ่งท่านคุมเองเนี่ยนะท่านก็จะโยนไปอ๋อเสร็จแล้วนะตรวจสอบเสร็จแล้วว่าเออมีการทะเลาะกันจริง แยกย้ายนะไม่ต้องไปดูใช่ไหมว่าผิดหรือถูกหรือว่าเจ้าที่จะอึดอัดแค่ไหนในการทำคดี นะครับ อันนี้มันเหมือนกับลอยตัวเหนือปัญหามากกว่านะครับ คืออย่างนี้ครับคดีนี้มันสองมาตรฐานอยู่แล้ว การดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเลยนะมีการแจ้งข้อหาเสร็จนะให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่งปปชนะครับแต่ของบิ๊กต่อเนี่ยยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคนที่ได้รับเงินทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยป่านนี้ยังไม่เรียกไปแจ้งข้อหาเลยนะครับคืออย่าไปบอกว่าต้องไปเริ่มต้นทำใหม่ครับมันอย่างนั้นไปหลอกหลอกชาวบ้านนะครับแต่ถ้าคนที่มีความรู้คนที่ตามข่าวนี้ดีๆนะครับเขาจะรู้ว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเว็บ บี เอ็น เค เนี่ยเป็นเป็นเว็บพนันที่มีการจ่ายสวยฉะนั้นนะคุณไม่ต้องไปย้อนไปใต้เว็บ บี เอ็น เค เลยคุณทำต่อจากเว็บ บี เอ็น เค มาว่าเขาโอนเงินให้ใครบ้างนะก็โอนเงินให้เครือข่ายบิ๊กโจ๊กกับโอนเงินให้เครือข่ายบิ๊กต่อครับ แค่นั้นเองนะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะครับแล้วถ้าคุณบอกว่าเอกสารที่ผมไปยื่นไปเนี่ยมันไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อถือหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยนะคุณก็สามารถขอได้นี่ครับ นะคุณก็สามารถขอจากธนาคารได้โดยตรงนะแล้วถ้ามันอันไหนผิดคุณดำเนินคดีผมเลยนะครับว่าผมยื่นเอกสารผิดนะครับหรือว่าตั้งใจไปกลั่นแกล้งบิ๊กต่อเนี่ยนะ
ละครมีลิเกอะไร
มันเป็นดีลครับผมบอกเลยครับมันเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับเรื่องนี้เนี่ยคือต้องผมวันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าไม่มีใครนะแม้แต่พรรคก้าวไกลอาจจะไม่กล้าพูดเรื่องนี้นะครับคือเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับนะ คนที่มีอำนาจของรัฐบาลเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของคดีเรื่องอะไรได้นะแต่ในเรื่องของเรื่องของในรั้วในวังเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งกับใครครับราชเลขานะครับในการที่จะทำอะไรมันต้องผ่านเขาก่อนฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมีดีลต้องมีการคุยกันนะครับให้มันสมประโยชน์ทั้งนั้นนั่นแหละนะครับ
สิ่งที่ท่านได้ไหมครับ
คือ คือเขาอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนกับว่าดิวให้ให้สองคนเนี่ยสงบสุขกันส่วนเรื่องความผิดเนี่ย ไม่ต้องมีการมาสอบต่อแล้วจบกันแล้วนะเพราะว่าถ้าจะดึงส่งไปปปชนะครับมันอีก สองสาม ปีนะครับก็กลับมาต่างคนต่างทำงานกันนะครับเรื่องใครผิดใครถูกเนี่ยชาวบ้านอย่างเราไม่ต้องไปไปไปรู้ไปสนใจเขาหรอกเพราะคนมีอำนาจเขาจัดการกันเสร็จหมดแล้วนะถ้าเป็นชาวบ้านโดนคดีแบบนี้นะครับ เข้าคุกไม่ได้ประกันตัวแล้วผมบอกเลยนะครับโดนฟอกเงินโดนคดีเว็บพนันเนี่ยเห็นไหมครับไอ้ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันต่างๆเนี่ยนะไปสู้คดีในศาลนะครับไม่ได้ประกันตัวทั้งนั้นนะครับแต่ว่าคนเหล่านี้คืออภิสิทธิ์ชนไงครับผมถึงบอกครับพอเป็นอภิสิทธิ์ชนเนี่ยเขาก็เป็นไงครับยังไม่ต้องถูกดำเนินคดีเลยยังไม่มีการแจ้งข้อหายังไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่าวันนี้ได้กลับมานะครับในตำแหน่งผบตรของประเทศไทยทั้งทั้งที่ยังไงครับทั้งทั้งที่ติดชนักติดหลังเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยรับเงินจากส่วยธุรกิจสิบแปดธุรกิจมีเงินจากเว็บพนันเข้าไป นะครับนะไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าชื่อเสียงประเทศไทยหรือสตชจะเป็นยังไงนะครับขอให้ตกลงกันได้ก็พอนะ ผมฝากถึงผบตแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สงสารนามสกุลคุณเองนะครับคุณน่าจะสงสารตำรวจทั้งประเทศนะครับนะที่วันนี้คุณจะกลับมาดำรงตำแหน่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับได้หน้าได้ตาโอ้ยเก่งเส้นใหญ่กลับมาได้แล้วนะครับเป็นผบตรนะกลับมาได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าตำรวจเหล่านี้ที่เป็นลูกน้องคุณแต่ครับเขาคิดยังไงคุณรู้ไหม นะจริงๆแล้วเขาเขาไม่ได้อยากให้กลับมาเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเสื่อมเสียสตชนะเสื่อมเสียไปถึงประเทศไทย ครับผม
ทนายตั้มออกมาแถลงข่าวด้วยการใส่เสื้อยืดคอกลม สีขาว แล้วก็มีสัญลักษณ์ของชมรมอะไรของเขานั่นแหละ เขาก็กลับย้อนยุคไปสมัยตอนที่เขา เพิ่งเริ่มที่จะมีชื่อเสียง ก็จะสร้างภาพลักษณ์แบบเป็นคนธรรมดา ใส่เสื้อยืดคอกลมใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเหมือนสมัยก่อน พอช่วงหลังที่มาโด่งดังมา ทนายตั้มก็หลงแสงสี ไปออกรายการ อะไรวะนักร้อง หลังกำแพงข้ามกำแพงอะไรน่ะ ไปแต่งตัวแบรนด์เนม ตอนนี้ก็ออกมาเปลี่ยนลุคใหม่ แล้วก็ออกมาแถลงข่าวไม่พอใจถึงการที่ อาจารย์วิษณุออกมา พูดจาปราศัยอย่างนี้ ไม่พอใจคือว่าคนอย่างบิ๊กต่อได้กลับมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ยังไงและกลับมาเป็นผบ.ได้ยังไง บิ๊กต่อสมควรที่จะติดคุก อาจารย์ ทนายตั้มก็ไล่ยาวไปเลย ว่าไปร้องเรียนยื่นหลักฐานเอกสารเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับ เส้นทางการเงินของบิ๊กต่อและเมีย แล้วทำไมไม่มีความผิด เดี๋ยวทนายตั้มตั้งสติดีๆนะครับ การที่นายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการชุดนี้ขึ้นชุดที่มีบิ๊ก บิ๊กเชงนะใช่ป่ะ คุณฉัตรชัยเป็นประธานเนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กว่ามันทะเลาะเรื่องอะไรกัน ไม่ได้ตั้งมาสอบเรื่องว่ามีความผิดไม่ผิดเพราะจะผิดไม่ผิดมันอยู่ที่ปปช ตอนนี้เรื่องก็ไปอยู่ที่ปปชแล้ว ส่วนเรื่อง ของบิ๊กต่อ มันก็ยังไม่ได้ถึงปปชหรอกเพราะตำรวจเขายังไม่อะไรเลยยังไม่มีหมายเรียกยังไม่มีหมายจับอะไรเลยไม่เหมือนกับ บิ๊กโจ๊ก นะเขาก็ส่งกลับมาก็เท่านั้นเอง ทนายตั้มบอกว่ายืนยันว่ายังไงก็ไม่ถอย จะทำต่อไปเพราะที่ผ่านมาตนเอาชีวิต และครอบครัวเขาแลก โอ้โหเอาชีวิต ของตัวเองและชีวิตของครอบครัวเขาแลก ทั้งลูกทั้งเมียเขาแลก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวโดยตลอดเพราะอาจถูกตามเช็ดบินได้ตลอดเวลา หลังจากนี้ก็จะเพิ่มความระมัดระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้าเนี่ยแหละมีนักการเมืองที่นับถือติดต่อเข้ามา เสนอให้ตนยุติบทบาทโดยมีเงื่อนไขว่าขอดูแล ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการให้เงิน แต่ตนปฏิเสธไป อันนี้ผมอยากจะบอก ทนายตั้มนะ นิดนึงนะ ไอ้นักการเมืองคนนั้นมันคือใครมันชื่อเสียงเหลียงชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรที่มันมาเสนอเงินให้คุณเนี่ย ทนายตั้มเอาออกมาแฉเลย ไอ้นักการเมืองเร็วๆแบบเนี้ย เอาออกมาแฉเลยเอ่ยชื่อดิ แต่ทนายตั้มบอกว่านักการเมืองที่นับถือ อย่างนี้คุณไม่ได้นับถือเขาหรอกเพราะคุณมาพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดี และก็ไม่รู้มาเสนอจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ จัดการเลยอัดเทปไว้ลากคอแม่งเข้าคุก เพราะอย่างนั้นมันอยู่ในกระบวนการ ที่ทำลายระบบความยุติธรรมไทยนะอันนี้ประเด็นนี้ก่อน คือทนายตั้มบางทีจะมาจะย้อนแย้งกันนะการรักชาติรักแผ่นดินนะต้องจัดการคนเลวทั้งแผ่นดินให้หมด รู้ว่าใครเลวจัดการนะไม่ใช่จัดการบิ๊กต่อแม่งคนเดียว แต่ตนปฏิเสธไปเพราะตนออกมาแฉในฐานะทนายประชาชน ทนายประชาชนคืออะไรวะ กูก็เป็นประชาชนแต่มึงไม่ได้เป็นทนายของกูนะคืออย่ามาแอบอ้างว่าเป็นทนายประชาชน อย่าแอบอ้าง เหมือนกับพวกองค์กร ต่างๆที่อยู่พิษณุโลกอ่ะองค์กรเกี่ยวกับธุรกิจอ่ะ บอกว่าคนพิษณุโลกต้องการอย่างนู้นคนพิษณุโลกต้องการอย่างนี้ไม่ใช่ มึงจะอ้างคนพิษณุโลกมึงต้องอ้างว่าพวกมึงอ่ะต้องการอย่างนู้นพวกมึงต้องการอย่างนี้ นี่มาอ้างทนายประชาชนอีกแล้ว ผมก็มีเรื่องกับไอ้สมัชชาคนจนไปทีละ เอะอะก็สมัชชาคนจนคนกูก็เป็นคนจนแต่กูไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวกับมึงเลยว่าสมัชชาคนจน ใช่ปะ อ้าวต่อ ส่วนตัวทราบว่ามีการดิวกัน อันนี้ สื่อทุกกระแส ไม่มีกายเขียนเลยนะ ทนายตั้มพูดออกจากปากนะเดี๋ยวดูคลิปนะ ทราบว่ามีการดีลกันกับราชเลขา ทนายตั้มพลาดแล้วล่ะ คุณเล่นสูงเกินไปแล้วล่ะ แสดงว่าที่บิ๊กต่อได้กลับมานี่มีการดิวกันเหรอดิวอีกแล้วดิวลับดิวลับดิวลับสายลับดิวลับสายลับแม่งก็เท่านั้นล่ะ ก็มีกันอยู่เท่านี้ดิวลับกับสายลับ อ่ะ แล้วเขาดิวลับกันเขาไปคุยกันแล้วทนายตั้มรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงใครมาบอกวะ ฮะ อ่ะต่อ คำว่าราชเลขาผมก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ ปรากฏว่าพี่ชายของบิ๊กต่อนะ ท่านคือพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลท่านเป็นเลขาธิการพระราชวัง ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะไม่รู้จะเกี่ยวกับดิวลับหรือเปล่านะอันนี้พี่ชายของบิ๊กต่อครับ แล้วก็ดิวลับให้ บิ๊กโจ๊กกลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และทนายตั้มก็ยังเชื่อว่า บิ๊กต่อเนี่ยจะช่วยบิ๊กต่ายกิติลักษณ์ไม่ได้ เพราะตนรู้นิสัยบิ๊กโจ๊กดีว่าใครทำเขาเขาเอาคืนอยู่แล้ว คือบิ๊กต่ายเนี่ยเซ็นคำสั่งให้ บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนะ ทนายได้ฟังตอนที่บิ๊กโจ๊กออกมาสัมภาษณ์ไหมว่าถ้าเขาได้กลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะอภัยหมดเลย คดีคดีต่างๆเขาจะไม่เอาเรื่องเอาราวเลยนี่คือสัญญาประชาคมสัญญาของสุภาพบุรุษนะ และการที่บิ๊กโจ๊กจะเอาคืนเนี่ยมันมันไม่ใช่วิสัยบิ๊กโจ๊กนะ อันนี้ก็เป็นการยุแยงตะแคงรั่วให้เขาทะเลาะกันนะทนายตั้ม นะ คือ ยิ่งออกมาพูดมากก็ยิ่ง ยิ่งพลาดมากนะทนายตั้ม จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าทนายตั้มต้องการอะไร แต่ทนายตั้มบอกว่าต้องการช่วยเหลือชาติช่วยเหลือแผ่นดิน ทนายตั้มไม่สนหรอกทนายตั้ม ที่ผมฟังนะแสดงว่าอยากจะให้ บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเข้าไปอยู่ในตารางเข้าไปติดคุก เพราะว่าพัวพันกับพนันออนไลน์ พัวพันกับเรื่องราวต่างๆโดยมีเส้นทางการเงิน สองคนนี้ควรจะเข้าไปติดคุก บิ๊กต่อไม่สมควรมาเป็นผบตร บิ๊กโจ๊กไม่สมควรกลับมาเป็นรองผบตร ฟังแล้วรู้สึกอย่างนั้นนะแสดงว่าใครที่บอกว่าทนายตั้มออกมาช่วยบิ๊กโจ๊ก ฟังจากคลิปนี้แล้วไม่จริง ฟังจากคลิปนี้คือช่วยกระทืบบิ๊กโจ๊ก คนอย่างทนายตั้มนะ มีอุดมการณ์สูงส่ง เขาไม่สนหรอกจะบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก จะสนิทกันขนาดไหนจะซื้อเน็กไทให้จะไปแดกคาราโอเกะไปร้องเพลงกันทนายตั้มไม่สนทนายตั้มเอาชาติเอาแผ่นดินไว้ก่อน ผมอยากจะฝากทนายตั้มว่าจากนี้ไปนะ เล่นงานบิ๊กต่อลากบิ๊กต่อไปเข้าตาราง ลากเมียบิ๊กต่อไปเข้าตาราง ลากบิ๊กโจ๊กไปเข้าตาราง ให้ได้ นะแล้วก็ฝาก จะเลือกสวระดับประเทศกันก็ฝากคนที่ มีสิทธิ์เลือก ก็เอา ทนายตั้มไปเป็นสวสักคนหนึ่ง จะได้เป็นสีสันแต่จริงๆแล้วถ้าทนายตั้มทำเรื่องราวนี้สำเร็จนะ อย่าว่าจะเป็นสวเลย ไม่ควรไปเป็นสวด้วยครับเพราะเป็นสวเดี๋ยว ลาออกแล้วมันก็จะมาเป็น ทำงานการเมืองไม่ได้ อย่าว่าแต่เป็นสวอย่าว่าแต่เป็นสสเลย อย่าว่าแต่เป็นรัฐมนตรีเลย ถ้าลากสองบิ๊กลงมาเข้าคุกได้ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก ทนายตั้มแม่งสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดซะด้วยซ้ำไป จริงๆ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากคิดดูเด็กคนคนหนึ่งเนี่ย ยอมตายเพื่อความถูกต้องยอมตายเพื่อความยุติธรรมอ่ะ ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะให้เป็นอะไรวะ มีไอ้อีตัวไหนวะที่กล้า ที่จะยอมตายเสี่ยงนะเว้ยไปไหนคนเดียวจะไปนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวข้างถนนก็ไม่ได้นะเว้ย จะไปเดินห้างก็ไม่ได้นะเว้ย ไปไหนก็ต้องระมัดระวัง ภัย เพราะไม่รู้จะโดนทำร้ายเมื่อไหร่ไม่รู้จะโดนยิงกระบาลเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าสิบล้อแม่งเบรกแตกจะมาชนรถตัวเองเมื่อไหร่ ก็ขอให้ทนายตั้มรักษาเนื้อรักษาตัว อย่าเพิ่งตายหงตายห่าก่อน เอาเรื่องนี้ให้จบก่อน คนมีอุดมการณ์เนี่ยเราต้องสนับสนุน นะ เพราะตอนนี้ทนายตั้มก็ไม่ต้อง ดิ้นรนเรื่องการทำหากินละ ก็คงจะมีเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านแล้วนะนะ ตอนนี้ก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวไป ทำให้แม่งจบจบไปงานอื่นอย่าไปรับ เอาแค่ไอ้บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้แม่งจบไปนั่นแหละครับ ผมขอสนับสนุน นะ โอเค นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ตอนนี้เขียนหนังสือเรื่องธรรมะสไตล์กิจ ใกล้เสร็จแล้วครับจะเปิดตัว เดือนสิงหาคมสั่งจองกันมาได้สองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด กองทุนนี้ก็ดูแล คนดูแลหมามาร่วมสิบปี ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึงหนึ่งนาทีเองแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของด้วยหนึ่งในนั้นก็มีหนังสือ คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์เทพเกี่ยวกับ พิธีกรรมพิธีการคาถาเครื่องสักการะ ทุกอย่างไว้ในเล่มนี้ สมควรที่มีติดรถติดห้องนอนติดห้องพระติดไว้ในบ้านหรือจะซื้อ มอบให้กับคนที่รักแล้วก็ผู้มีพระคุณก็ได้ครับสองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผม กินกลางเข้ามาพูดคุยกันมาร้องเรียนกันมาได้ทุกเรื่อง นะครับผมสำหรับคดีที่สวสมชายแสวงการ แจ้งจับผมแจ้งหมิ่นประมาทผมก็สู้คดีกันไปกล้าแจ้งจับก็ก็กล้าสู้คดี ก็ไม่เป็นไรครับสวสมชายวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ทั้งประเทศ พอผมวิพากษ์วิจารณ์สวสมชายมากก็แจ้งตำรวจจับผมก็โอเคไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรก็ถือว่าให้เกียรตินะครับผม โอเคครับวันนี้ขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมาก มาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน